มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับมื้อนี้พ้อกับผมกิตติสิงหาปัตย์นะครับ พี่น้องเบิ่งได้ทุกช่องทางคือเก่านะครับทางโซเชียลมีเดียทั้งหลายของรายการของเฮาและก็โดยเฉพาะทางวิทยุก็มีนะครับ FM 106นะครับก็ขอสวัสดีผู้ชมทางวิทยุนำด้วยครับมื้อนี้ รายการตุ้มโฮมก็ยังมีหลากหลายรสชาติเรื่องเล่าคือเก่าครับ และที่สำคัญมื้อนี้ผมมีแขกพิเศษ เป็นถึงรองอันดับหนึ่งมิสทิฟฟานีนะครับแต่ว่าเพิ่นเป็นคุณหมอครับหมอแพทย์บอยู่ผมจะคุยกับคุณหมอบรูซนะครับมาฟังเบิงว่า โรคยอดฮิตของผู้ชายไทยคืออีหยังครับแล้วสิแก้ไข สิเฮ็ดจังไดบ่ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีทั้งเรื่องของข่าวดี ว่ามีการค้นพบโสมชนิดหนึ่งเป็นโสมของประเทศไทยขึ้นอยู่ที่สูงนะครับ โสมภูลังกามีสรรพคุณทางยาหลากหลายชนิดนะครับกำลังสิต่อยอดขยายผลให้วงการสมุนไพรของไทยนะครับแล้วก็มีฟาร์มนกกระทาฟาร์มหนึ่งพี่น้องครับอยู่จังหวัดตรังเพิ่นเปิดเพลงเพื่อชีวิต ให้นกฟังนกอารมณ์ดีบ่ตกใจง่ายครับแล้วก็ให้ไข่ดีขายดีจนบ่พอครับต้องสั่งจองนะครับ นี่แหละครับเฮาเริ่มกันที่ข่าวดีในการค้นพบโสมภูลังกาครับพี่น้องครับ มีคุณค่าทางด้านสมุนไพรหลากหลายนะครับ โดยสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยนครพนมครับ เพิ่นค้นพบโสมภูลังกา เป็นสมุนไพรเฉพาะถิ่น อยู่เทิงอุทยานแห่งชาติภูลังกาอยู่อำเภอบ้านแพงครับเป็นพืชหายากมักขึ้นอยู่ยอดผาสูงมีสรรพคุณบรรเทาอาการเมื่อยล้าบำรุงกำลังรักษาคอกระดูก ถือเป็นยาอายุวัฒนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับต้นโสมอาจสิค้นไกลไปก็อาจจะบ่รู้จักนะครับถ้าบ่เป็นนักวิจัยนี่ครับตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งวิจัยเพาะขยายพันธุ์ครับเพื่อรองรับการเปิดหลักสูตรแพทย์แผนไทยบัณฑิต และก็ตั้งโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยในพื้นที่ รวมทั้งอนุรักษ์พันธุ์พืชพัฒนาสูตรสกัดสารสำคัญ เพื่อไปรักษาส่งเสริมสุขภาพลดการใส่ยาน้ำเข่า และก็หลีกเลี่ยงผลข้างเคียงจากการใช้ยาเคมีสังเคราะห์นะครับจากที่นักวิชาการสำรวจเพิ่นพบว่าในพื้นที่1 ตารางเมตรอยู่ทั้งอุทยานเนี่ยครับ มีพืชสมุนไพรบ่น้อยกว่า25ชนิดนะครับ แสดงว่าพื้นที่นี่โอ้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ดั้งเดิมนะครับแท่บ้านก็เอามาใส่รักษาโรคมาโดดแล้วครับโสมภูลังกานี่เป็นอีกหนึ่งพืชสมุนไพร ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และก็อาจจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ของชุมชนในอนาคตครับพี่น้องครับ จำชื่อไว้ดีๆนะครับโสมภูลังกา ตอนนี้เพิ่นก็ลังสีวิจัยพัฒนาต่อยอด พี่น้องถ้าไปเห็นคนประกาศขายอย่างอยู่ช่วงนี้ก็ต้องระวังดีๆนะครับ ว่ามีการหลอกกันบ่หรือว่าต้องเบิ่งว่าผู้ใดเป็นคนเอามาเฮ็ดมาพัฒนานะครับเพราะตอนนี้ในทางวิชาการเพิ่นกำลังอยู่ระหว่างพัฒนาอยู่นะครับพี่น้องครับ ผลไม้ป่าหายากอย่างหนึ่งครับ บ่ธรรมดานะครับ ผมเองน้อยๆเคยกิน แต่ว่าใหญ่ขึ้นมานี่หาต้นบ่ใครมีแสดงว่าต้นมันน้อยลงไปตลอด อีสานเรียกว่าบักแงวนะครับ ลูกมันคล้ายๆกับลิ้นจี่ก็เลยได้ชื่อว่าลิ้นจี่ป่านะครับ อยู่โคราชต้นเดียวนี่เก็บได้เป็นหมื่นบาทครับ แห้งหน่อยคนก็แห้งต้องการอยากลิ้มลองครับไปเบิ้งครับพี่น้องครับ ต้นนี่แหละครับ ต้นมันคล้ายๆต้นลิ้นจี่ธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่ามันเป็นลิ้นจี่ป่า หรือว่าอีสานเรียกว่าบักแงวครับ อยู่หมู่บ้านมาบตราดอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับ ตอนนี้เป็นผลไม้พื้นถิ่นได้รับความนิยมสูงนะครับ ผลดอกเต็มต้นเลยครับเนี่ยครับผลออกเต็มต้นครับ สีแดงคล้ายๆลิ้นจี่นี่แหละครับ ก็เก็บขายช่วงเมษายนถึงพฤษภาคมเท่านั้นเองครับสร้างรายได้ต้นเดียวนี่นะครับเพิ่นปลูกไว้ต้นเดียวนี่ได้เป็นหมื่นบาทครับลิ้นจี่ป่านี่เป็นพืชตระกูลเดียวครับลิ้นจี่ครับลักษณะเฉพาะก็คือลูกเป็นพวง หอยระยะลงมาแบบนี้แหละครับ แต่ว่ารสชาติมันจะอมเปรี้ยวครับพี่น้อง มันจะบ่หวานคือลิ้นจี่ทีเดียวนะครับ การนิยมเอามากินก่อนสดๆ เอาไปแปรรูปก็ได้ แต่ว่าหายากขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องครับ นี่ผมก็สิหามาปลูกอยู่หน้า 3D คือกันครับอันนี้ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งว่าต้นพันธุ์มันจะมียังขายบ่ทุกมื้อเนี่ยครับ แท่บ้าน สมัยก่อนเนี่ยเพิ่นก็มาปลูกไว้ตามหัวไหล่ปลายนาต้นหนึ่งก็อยู่ในบ้านแบบที่เห็นนี่แหละครับ แต่ว่าช่วงหลังผมเข้าใจว่าคนที่ตัดทิ่มไป พอถือว่ามีต้นไม้อย่างอื่นมันก็เกิดขึ้นมาบ่เอาไปปลูกอย่างอื่น ต้นของโบราณโบราณก็เลยพยายาม บ่เอาไว้ครับ มันก็เลยมีปัญหาครับนะครับ บักแงวนี่นะครับ ตอนนี้กำลังถูกสนใจอีกที่หนึ่งอย่างที่บอกครับ ถ้าผู้ใดเพาะพันธุ์ขายรับรองว่าขายดีนะครับลองมือนะครับ เป็นช่องทาง ใหม่ๆสำหรับพืชพันธุ์ไม่ผลนะครับ พี่น้องครับ เรื่องที่3เข้าไปเบิง ฟาร์มนกกระทาอยู่จังหวัดตรังนะครับ เจ้าของเพิ่นเปิดเพลงเพื่อชีวิตให้ฟัง โอ้ผมก็บ่เคยยินนะครับไข่ดกครับฟังเพลงเพื่อชีวิตแล้วนี่ครับ ไข่ดกไข่ไงอารมณ์ดีบ่ตกใจง่ายครับ ขายดีครับ ต้องจองล่วงหน้าเลยทีเดียวครับ ไปเบิงของเพิ่นนะครับเหตุการณ์แบบไหนนี่แหละครับฟาร์มนกกระทาของคุณโกมลกับคุณดารุณีชัยบุตร <laughs> นี่แหละครับ โอ้ยเพิ่นเปิดเพลงให้นกเพิ่นฟังครับอยู่อำเภอสีเก่าเด้ครับฟาร์มนี่ วิธีเพิ่นก็บ่คือผู้ใดล่ะครับการเปิดเพลงเพื่อชีวิต ก็ให้พวกนกกระทาฟังมื้อละ 4-5 ชั่วโมงครับทั้งตอนเช้าตอนแลง เพื่อให้นกผ่อนคลายอารมณ์ดีบ่ตื่นบ่ตกใจง่ายครับผลก็คือไข่ดก ลูกใหญ่ อายุยืนนะครับบดระว่างแล้วบางโตก็ยังออกไข่ได้คือเก่าครับเห็นบ่ครับนี่ตอนนี้ฟาร์มนี่เลี้ยงนกกระทาประมาณ 3,500 โตครับเป็นนกไข่ประมาณ 2,000 โตนกเนื้อ 1,500 โตครับเก็บไข่ได้มื้อละ 1,600 ถึง 1,700 ฟอง ขายฟองละบาท 10 สตางค์ครับพี่น้อง หรือ100 ฟองก็110 บาท สร้างรายได้จากไข่อย่างเดียวมือหนึ่ง 1,800 บาทนอกจากนี้เพิ่นกับเพาะลูกนกขายนะครับลูกนกอายุมือหนึ่งนี่ขายโตละ5 บาทอายุ15 มือโตละ12 บาทนกปลดระว่างแล้วขายโตละ13 ถึง 15 บาท ก็ให้มีรายได้ร่วมเดือนละประมาณ 60,000 ถึง 70,000 บาทครับ มีลูกค้าทั้งจากในจังหวัดและก็ต่างจังหวัดจองสินค้าแน่นทุกมือเลยครับเสียงเพลงเพื่อชีวิตที่เปิดให้นกฟังตอนนี้กลายเป็นเคล็ดลับ ของการเฮ็ดฟาร์มนะครับผมมาบ่แม่นแต่นกนะครับมีความสุขเจ้าของก็ สบายใจไปนำครับ เฮ็ดฟาร์มให้อาหารนกเจ้าของก็ฟังเพลงไปนำนกก็ฟังเพลงไปนำมันก็เพลินครับนี่แหละครับ แต่ว่าการเปิดเพลงให้สัตว์เลี้ยงฟังเนี่ยมันมีมาเป็นระยะระยะมาแล้วครับแต่ว่าสำหรับนกกระทาผมเพิ่งเคยเห็นนะครับการเปิดเพลงให้สัตว์เลี้ยงฟังเนี่ยมันฟังบ่ออกนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันก็เฮ็ดให้มันอาจจะอารมณ์ดีเพราะว่าเห็นเจ้าของอารมณ์ดีนะครับเนาะ ไปเบิ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับมื้อนี้มีฝากหลายอารมณ์หลายแบบนะครับเขื่อนต่างๆหน้าแล้งเนี่ยมักจะมีปัญหาน้ำลดลงไปอย่างเขื่อนลำตะคองพอลดลงไปก็เห็นเส้นทางสายเก่าครับมิตรภาพสายเก่านะครับบางมองพอน้ำลดเห็นโบสถ์เห็นวิหารเก่าจังสี่ก็มีแต่ว่าอยู่เขื่อนมูลบนนะครับมีหาดหิน โผล่ขึ้นมาให้เห็นครับแล้วก็มันมีสุสานหอยน้ำจืด เป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของเขื่อนมูลบนครับพี่น้อง นี่แหละครับอยู่เขื่อนมูลบนอยู่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับน้ำในเขื่อนมันลดลงเรื่อยๆครับพี่น้องครับก็ทำให้โขดหินหาดทราย อยู่โดยรอบนี่มันโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเป็นอีกจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับนี่แหละครับหอยที่ว่านี่มันก็เป็นหอยที่ติดอยู่กับหิน แล้วก็เป็นเรียกว่าสุสานหอยครับจำนวนมากเลยครับ เป็นหอยน้ำจืดพี่น้องครับ ฝังตัวอยู่กับก้อนหินตอไม้เป็นแสนๆโตนะครับเป็นภาพแปลกตาที่ หาชมได้ยากนะครับประมงอำเภอคอนบุรีเพิ่นบอกว่าหอยที่เขาเห็นนี่ส่วนใหญ่เป็นหอยสองฝาน้ำจืดจำพวกเดียวกับหอยแมงภู่แต่ว่าขนาดเล็กกว่าครับ นอกจากนี้ก็มีหอยเล็บม้าหอยเสียบน้ำจืดหอยนกเขาและก็หอยกาบนะครับ ถือเป็นแหล่งอาหาร และก็แหล่งรายได้ในพื้นที่ครับแต่ว่าที่สำคัญนอกจากหอยแล้วนี่ พ่อ ภูมิประเทศแปลกๆมันโผล่ขึ้นมาแบบนี้ สมัยนี้คนไปเที่ยวก็มักถ่ายรูปครับมันได้กลายเป็นมองถ่ายรูปอย่างดีพี่น้องไปอยู่แถวนั้นก็ไปนะครับเขื่อนมูลบนอยู่คอนบุรีนครราชสีมาครับพี่น้องช่วงหน้าผมมีแขกพิเศษอย่างที่บอกไว้ครับหมอบรูซ หมอบรูซเป็นหมอของคนอีสานเพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเพศวิทยาคลินิกนะมื้อนี้สิมาพร้อมกับ โรคยอดฮิตของผู้ชายไทยนะอันดับหนึ่งคืออีหยังแล้วก็แก้ไขแบบใดเฮาปิดเบรก ช่วงนี้ด้วยคลิปสนุกๆนะครับของ ช่อง ทับทิมครับพี่น้องครับ
เอาละเอาน้ำปลามาใส่ไปเนี่ยน้ำปลาใส่ ผงชูรสมาผงชูรสมา ปลาแดกมันเนี่ยปลาแดกลาปลาแดกมา ใส่ โอ้ยจะมาใส่หน่อยใส่อีกใส่อีกใส่อีกละ โอ้ยหนีไปเครียดเองดอก
สถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
มาจิคลีน
ต้อนรับเข้าสู่ ช่วงที่2ของตุ้มโฮมครับมื้อนี้พิเศษครับผมมีแขกรับเชิญเป็นคุณหมออีกคนหนึ่งครับแต่ว่าบ่แม่นหมอแพทย์ครับพี่น้องครับ เพิ่นเป็นหมอที่ว่า เคยเป็นถึงรองอันดับหนึ่งมิสทิฟฟานี่ครับพี่น้องแต่ว่าช่วงหลังเพิ่นมาเรียนต่อเรียกว่าเป็น คุณหมอทางเพศวิทยาคลินิกนะครับ มาพร้อมกับ คำตอบของหลายๆคนที่อยากรู้ครับว่าเอ๊ะผู้ชายไทยโรคยอดฮิตคืออีหยังนะครับ หลายคนก็ที่พ่อฮู้แต่ว่า จำนวนบ่หน่อยครับ กับอุกอังบ่ฮู้สิไปปรึกษาไผบางคนซื้อยากินเองไปเป็นเหยื่อของการโฆษณามีสมุนไพรต่างๆหน้ามียาโน่นยานี่เพราะฉะนั้นมื้อนี้ ผมเชิญคุณหมอมาตอบคำถามด้วยตัวเองครับคุณหมอบรูซครับคชิสราศรีดาโคตรคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกิติ
ครับคุณหมอเพิ่นบอกอีสานกับผมได้แปลว่าเพิ่นเป็นลูกอีสานคุณหมอเป็นคนใสครับ
ค่ะ <laughs> เป็นคนอุบลราชธานีค่ะ
เป็นคนอุบลครับเรียนจบคณะแพทย์อยู่ไสครับ
อุบล มหาลัยขอนแก่นค่ะ
เป็นคุณหมอจากมหาลัยขอนแก่นตอนจบก็เป็นหมอทั่วไปธรรมดาเนาะครับแต่ว่าคุณหมอมาเรียนต่อ
ค่ะ ค่ะ
ด้านใดครับพิเศษ
ด้านเพื่อนสิเอิญว่าเป็น sexologist เนาะก็คือ
sexologist
ใช่ค่ะ เป็นนักเพศวิทยาคลินิกค่ะ
อ๋อ ถือว่าตอนนี้จบ
จบจบแล้วค่ะเรียบร้อย
ไปยัง จบแล้วก็ถือว่าเป็น แพทย์ด้านเพศวิทยาคลินิกแล้วปัจจุบันเนาะ
แมนค่ะ
แล้วการรักษาคนมาเห็นคนโกงคนไข่มา เข้าประเด็นเลยว่าคนไทยที่ว่าเป็นโรคเกี่ยวกับทางเพศเอาผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
คืออาการอีหยังครับ
ปัญหาอันดับหนึ่งเลยก็คือนกเขาบ่ขันค่ะพี่กิติ
โอ้โหผมกับคาดบ่ผิดก็คิดได้ใจอยู่ว่ามันต้องเป็นโรคอันนี้
แม่นค่ะ
มันเป็นหยังจังเกิดเป็นกันหลายครับอันนี้หมอ
โอ้อันนี้ต้องเท้าความหลายอย่างเลยค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือโรคนกเขาบ่ขันเนี่ยค่ะอาการมันก็คือ อวัยวะเพศเฮาบ่แข็งโตเนาะ
ครับ
ที่นี่มันก็อาจสิแบ่งออกเป็นหลากหลายประเภทด้วยกันค่ะแบ่งออกเป็น3ประเภทค่ะกิติ
ครับ ครับคือ
อย่างแมน
อย่างหนึ่งคืออย่าง
อย่างแรกก็คือเกิดจากร่างกายค่ะ อย่างที่สองก็คือเกิดจากจิตใจ
เอามีสองอย่างทั้งร่างกายจิตใจสามอย่างคือ
มี 3 อย่างเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเกิดผสมผสานทั้งร่างกายและก็จิตใจค่ะ
อันนี้คงสิหนักถ้าเป็นสองอย่าง
แมน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะคะก็คือสิพบแบบที่3ก็คือมีปัญหาร่างกายแล้วก็มีปัญหาจิตใจมีปัญหาความสัมพันธ์
ผสมกัน อ๋อ
ก็เลยเป็นแบบที่3หลายที่สุดค่ะ
ร่างกายมันเกิดจากมาจากอีหยังก่อน
โอ้ร่างกายนี่ต้องบอกเลยมีหลายปัจจัยคือกันค่ะความเสี่ยงที่กระตุ้นนี่ก็คือสิเป็นในเรื่องของอายุที่หลายขึ้นเนาะอันนี้อย่างแรกเลยแล้วก็อย่างที่สองก็คือเป็นพวกโรคประจำโตวต่างๆ
ครับ อ๋อ อีหยังแน่โลอีหยังที่มี
โรคประจำตัวที่
อ่า
มีผลตรงนี้เนาะเนื่องจากว่า
อ่า
อวัยวะเพศของเฮานี่มันมีเส้นเลือดมาเลี้ยงดังนั้นโรคส่วนใหญ่ก็คือสิเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ
ครับ อืม
โรคเบาหวานโรคความดันโรคไขมันโรคอ้วนค่ะ
อ๋อ คือเรียกว่าอีหยังกระสร้างที่ทำให้เลือดมันบ่ไหลเวียนดีเนี่ย
พี่กิติ แมนถูกต้องค่ะ
มันมีผล กับอวัยวะ
ถูก อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่กิติสูบบุหรี่
ครับ
สูบบุหรี่นี่
อ๋อ ครับ
สูบบุหรี่นี่เฮ็ดให้เส้นเลือดนี่บ่แข็งแรงอย่างแห้งเลยดังนั้นก็สิมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนกเขาบ่ขันค่ะ
ครับ พี่น้องผู้ใดสูบบุหรี่สูบยาสูบมาแล้ว
ยาสูบ
เศร้าเด้อพี่น้อง หยุดเดี๋ยวนี้นะครับถ้าอยากบ่อยมีปัญหานะครับคือว่าพ่อเลือดมันบ่เลี้ยง
แมนค่ะ
ไหลเวียนบ่ดีมันก็ทำมีปัญหา
ถูกต้องค่ะ
นี่คือทางร่างกาย
แมนค่ะ
แล้ว
ทางจิตใจโอเค
ทางจิตใจในบ้านนี่ ครับ
ทางจิตใจนี่ก็อาจสิต้องไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นมีปัญหานี่เวลาบ่นกเขาบ่ขันนี่มีปัญหาแต่นำผู้นี้หรือเปล่า หรือว่ามีปัญหานำหลายคนมีความเครียดมีปัญหาความสัมพันธ์เป็นแบบว่าฮ้ายหลายฮ้ายกันดูหลายจนว่าบ่มีอารมณ์จังซี้ก็ได้ก็เป็นได้อันนี้คือเป็นปัญหาทางจิตใจ
อ๋อ แสดงว่านี่เป็นจิตใจถ้าผิดกินนี่ไม่มีปัญหา
แม่น ถูกแต่ว่า
<laughs>
คันไป นำผู้อื่นจั่งซี้
ไปแล้วผู้อื่นนี่ไม่มีปัญหา
บ่มีปัญหา
ถ้าอยู่กับผู้เก่าผู้คุณผู้เคยอาจมีปัญหาเรื่องนี้ทางจิตใจแหละแสดงว่าร่างกายไม่มีปัญหา
ค่ะ ถูกต้อง อาจสิบ่มีปัญหา
เพียวๆอาจจะมีปัญหาแต่ว่าเป็นทางจิตใจแต่ว่าที่ว่าหมอบอกมีปัญหาหลายกอมูก็คือสองอย่างบวกกัน
ช แม่นค่ะ ถูกต้องค่ะก็คือ
ร่างกายเนี่ยถ้าเฮ้า แก้ปัญหาเรื่องทางเลือดทางอย่างได้แล้วเนี่ย มันที่ดีขึ้นได้บ่ครับมันที่
ดีมันสิดีขึ้นได้เลยค่ะ
คือเก่า
อาจสิบ่100%แต่ว่าสิดีขึ้น
อ่า
ร่างกายเหมือนแข็งแรงขึ้นเส้นเลือดไหลเวียนดีขึ้นจั่งซี้ก็สิ
อื
สามารถกลับมามีสมรรถภาพทางเพศได้ดีคือเก่าจ้ะ
ม ส่วนใหญ่ที่เริ่มแสดงอาการอายุจักปีตอนแรกหมอบอก
ส่วนใหญ่ประมาณ40ปีขึ้นไปแต่ว่าซุมื้อนี้ก็อาจสิขยับเข้ามาจักหน่อย30ปีก็เริ่มพ้อหลายขึ้น
40 ปีขึ้นไป ก็เริ่มเห็นแล้วบางคน
แม่นค่ะ
โอ้ ผมเชื่อ
มันเกิดจากไลฟ์สไตล์ด้วยค่ะการใช้ชีวิต
อ๋อบางคน
แม่น คันผู้ลางคนก็คือนั่งๆนอนๆเฮ็ดงานอยู่กับความเครียดนอนดึกอิหยังจั่งซี้
ตลอด มันก็มีผล
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องฟังไว้แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนอยากถามคุณหมอแหละอ้าวผู้ที่บ่ท่านเปลี่ยนหรืออาจจะเริ่มเป็นรู้สึกอาการว่ามันมีอาการพวกนี้เนี่ยเขาจะดูแลตัวเองจังใดหรือกินอาหารแบบใดหมอบุตรครับ
อย่างแรกเลยนะคะก็คืออยากให้ไปแนะนำให้ไปหาหมอเนาะเพราะว่าซุมนี่น่ะมันเป็นแบบคือจั่งภัยเงียบอะพี่กิติ
ครับ ครับ
ค่ะก็คือหลายๆคนมองว่ามันอาจสิมีปัญหาแค่ว่าเรื่องสมรรถภาพทางเพศเนาะแต่สุดท้ายน่ะมันมีอิหยังซ่อนอยู่ก็คืออาจสิมีโรคประจำตัว
ครับ อ๋อ
ที่อาจสิร้ายแรงจั่งซี้เนาะไปให้เพิ่นช่วยตรวจเบิ่งตรวจเลือดตรวจหยังคันปกติดีอิหยังดีก็
อ๋อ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  ครับ
อะ อาจสิเริ่มไปใช้ยาหรือว่าใช้การรักษาทางเลือกอื่นๆ shock wave การใช้สุญญากาศต่างๆจั่งซี้เนาะพี่กิติ
อืม อืม ครับ อ๋อ เพราะฉะนั้นต้องให้หมอเพิ่นเบิ่ง
แม่นต้องให้เพิ่นประเมิน
บ่แม่นว่าวินิจฉัยเองยังอาจจะเบิ่งบ่ได้
แม่นค่ะ
100%
ถูกต้องค่ะ
แล้วมันมีพวกอาหารพื้นบ้านหรือยาหรืออย่างที่เป็นสมุนไพรที่มันคล้ายๆกันว่าโอ้ยสางกระทืบลงอย่างพวกเนี้ย มันได้บ่
มันก็อาจสิมีส่วนช่วยค่ะแต่ว่าต้องระวังดีๆเพราะว่า
ครับ ครับ
หลายๆยาสมุนไพรหลายๆตัวนี่เพิ่นสิผสมสเตียรอยด์เคยได้ยินบ่
อ๋อนี่แหละสำคัญ
แม่นแล้วสเตียรอยด์นี่คันแฮ่งใช้ไปหลายๆนี่สมรรถภาพทางเพศนี่แฮ่งสิต่ำลงกว่าเก่าหลายเลยค่ะ
อ่า เผลอๆบางยาเอาไปใส่ไว้อากราลงไปเพราะว่าเห็นทั้งกระทรวงเพิ่นแถลงกับมี
ถูกต้องค่ะ แม่นค่ะ
บอกว่าเป็นสมุนไพรแต่ว่าใส่เคมีลงไป
ถูกต้องค่ะ
ก็คือคล้ายๆมันได้ผลแต่ว่ามันบ่แม่นสมุนไพร
มัน ถูกต้องแต่สุดท้ายการใช้ไวอากานี่มันก็บ่ได้ปลอดภัยนำซุคนเด้อค่ะ
อ่า ครับ ครับ
หลายๆคนนี่คันมีโรคประจำตัวอิหยังที่มันผิดต่อยาไวอากานี่ก็อาจสิเป็นอันตรายร้ายแรงได้เลย
อืม อ๋อ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็มื้อนี้ถือว่ามีประโยชน์นะครับเอาเชิญหมอผมจีเชิญหมอบูดมาเป็นระยะระยะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นมีเกร็ดเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หลายครับทั้งผู้หญิงผู้ชายเพราะฉะนั้น คอยติดตามตุ้มโฮมไปเรื่อยๆคุณหมอ ตอนนี้ก็เป็นคุณหมอเป็นแพทย์ฟูลไทม์ไปเลยเป็นบ่
แม่นค่ะ
หลังจากที่เป็นนางงามมาแล้ว
ก็เฮ็ดงานอื่นๆนำงานในวงการก็ยังอยากอยู่หน้ากล้องอยู่หยังให้ความรู้ประชาชนหยังไป
ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
มื้อนี้ขอบคุณคุณหมอครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ ครับแล้วพักกันสักครู่หนึ่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องเล่าอื่นๆอีกครับในตุ่มโฮมมื้อนี้ครับ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮ ม
ครับกลับก็สู่ช่วงสุดท้ายของ ตุ้มโฮมครับช่วงที่แล้วผมคุยกับหมอบรูซเวลาอาจจะบ่ได้หลายที่ว่าได้คุยกันทุกอย่างนะครับพี่น้องถ้าเบิ่งอยู่ทางออนไลน์ของเฮาแล้วมีปัญหาอีหยังที่อยากสิฮู้อีหยังเพิ่มเติมนะครับกะส่งเข้ามาไว้อยู่ในเพจตุ้มโฮมของเฮาหรือว่าอยู่ทางช่องทางต่างๆของรายการตุ้มโฮมนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้หมอบรูซและก็ได้ส่วนเพิ่นมาคุยกันต่อเนื่องหลังจากนี้ไปนะครับ แล้วก็มื้อนี้ครับยังมีเรื่องเล่าที่ว่า อยู่กับช่วงหน้าร้อนครับเด็กน้อยเด็กวัยรุ่นการได้เล่นน้ำถือว่าเป็นของมักนะครับสำหรับเด็กน้อยทั่วไปนะครับจังหวัดที่ติดทะเลก็ที่บ่มีปัญหาครับแต่ว่า ลองคิดเบิ่งพี่น้องอยู่อุทัยธานีนะครับไก่ทะเลสิเฮ็ดจังไดตอนนี้อุทัยธานีก็มีสวนน้ำราคาประหยัด ให้เด็กน้อยอยู่อุทัยธานีได้มีโอกาสได้เล่นนะครับช่วงปิดเทอมอากาศร้อนครับหลายครอบครัวอยู่อุทัยธานีเพิ่นกับพาลูกหลานไปเล่นน้ำอยู่สวนน้ำบ้านตาลคูตำบลหนองสวงอยู่อำเภอหนองฉางครับห่างจากตัวเมือง28กิโลครับโอ้นี่เบิ่งกับเบิ่งบ่ออกว่าสินึกว่าสิมีแบบนี้อยู่อุทัยธานีนะครับค่าเข้าคนละ50บาทเด็กโตน้อยๆสูงบ่เกิน65เส้นก็เล่นฟรีครับเล่นบ่จำกัดเวลาครับภายในสวนน้ำมีเครื่องเล่นหลากหลายขนาดทั้งเด็กเล็กเด็กโตมีสไลเดอร์มีสระลึกหลายระดับมีมาตรการดูแลความปลอดภัยเข้มงวดครับ มีเจ้าหน้าที่และก็ครูสอนว่ายน้ำดูแลตลอด ผู้บ่มีชุดว่ายน้ำก็ไปเช่าได้แล้วครับราคาย่อมเย่าครับชุดละ20บาทนอกจากนี้ก็มีสนามเด็กเล่นฟรีครับมีคาเฟ่มีห้องแอร์ มีห้องร่วมห้องคาราโอเกะห้องพักส่วนตัวสำหรับผู้ปกครองครับ เริ่มต้นกับชั่วโมงละ100 บาทมีอาหารเครื่องดื่มบริการครบครันเอากลับมาแนะนำพี่น้องอยู่จังหวัดทั้งใดมีสถานที่ท่องเที่ยวเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับอยากให้เฮาแนะนำก็ส่งเข้ามาบอกรายการตุ้มโฮมนะครับ ยังมีงานประเพณีที่ชวนพี่น้องไปเที่ยวครับเป็นงานประเพณีบุญเดือนหกจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ ประเพณีบุญเดือนหกบวงสรวงเจ้าพ่อพญาแลนะครับมีมหรสพ9 มื้อ 9 คืนเพื่อสืบสานวัฒนธรรมและก็ ความเชื่อของไทยอีสานครับจัดขึ้นระหว่าง 28 เมษายนถึง 6 พฤษภาคมครับ อยู่ศาลเจ้าพ่อพญาแลอำเภอเมืองชัยภูมิครับ อันนี้บ่เป็นงานรื่นเริงอย่างเดียวนะครับพี่น้องเป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงความศรัทธาของชาวชัยภูมิที่มีต่อเจ้าพ่อพญาแลวีรบุรุษผู้เสียสละปกป้องบ้านเมืองนะครับเป็นงานใหญ่ของชัยภูมิเพิ่นนะครับจากชัยภูมิเข้าไปจันทบุรีครับโอ้จันทบุรีนี่เป็นงานที่ชื่อว่าสวงสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อน 2025 สุดยอดครับจังหวัดจันทร์นี่นะครับเพิ่นมี ผลไม้หลากหลายครับงานที่จัดขึ้นระหว่างวันที่1ถึง5พฤษภาคมครับอยู่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีให้ไล่ก็คือประกวดไม้ผล6ชนิดก็คือทุเรียนมังคุดเงาะลองกองกล้วยไข่และสละและก็มีการแข่งขันกินผลไม้ครับอันนี้แหละขากินต้องไปครับผู้ใดคิดว่าเจ้าของเก่งไปเลยครับไปแข่งและก็มีแข่งขันส้มตำผลไม้ลีลาทั้งมีความแซ่บและก็ความห้าน้ำครับทุเรียนที่เป็นจุดเด่นของงานนี้ครับมีหาสายพันธุ์ให้พี่น้องได้ชิมได้ซื้อนะครับก็คือนกจิบก้านยาวชะนีพวงมณีและก็หมอนทองครับพี่น้องครับอีกงานหนึ่งครับ ไปพิษณุโลกนะครับเป็นงานที่ชื่อว่าเล่าขานตำนานเมืองสวงสองแคว at พิษณุโลกนะครับงานจัดขึ้นระหว่างวันที่2ถึง4พฤษภาคมอยู่พระราชวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลกนะครับสถานประวัติศาสตร์สำคัญที่เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับมีไฮไลท์หลายอย่างครับพี่น้องกาปฏิทินไว้นะครับ2ถึง4พฤษภาคมมีทั้ง ของกินของช็อปของสารพัดแหละครับงานใหญ่ๆแบบนี้มีทุกอย่างพี่น้องไปบ่ผิดหวังนะครับเอาละครับช่วงท้ายรายการ ปิดท้ายด้วยคลิปจากผู้ชมตุ้มโฮมทางบ้านนะครับเมื่อนี้เป็นคลิปของคุณยายหวัน หรือคุณยายสุวรรณครับ
สวัสดีจ้าสิมาลองเพลงตุ่มโฮมเอาเสือกุนกิตีเด้อจ้ามื้อนี้เด้อแม่สุวรรณอิมบวนกันทราร่มค่ะ มาสู่โฮลีมาล้อมวงคุยกัน หมู่เฮาสาวอีสานมาเด้อมาตุ่มโฮม สวัสดีจ้าสิมาลองเพลง
สุดยอดครับคุณก่อนครับคุณยายหวันครับ ลองมาเอาเสือครับผมก็ได้ต้องเสือส่งเสือตุ้มโฮมไปให้คุณยายแน่นอนนะครับอีกบ่กี่มือได้ใส่นั่งต่ำหูกอยู่มังหันแล้วครับพี่น้องครับคุณยายครับมื้อนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามตุ้มโฮมครับพ้อกันไหมครับมื้อหน้าครับสวัสดีครับ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน